เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense นะครับอยู่กับ episode ที่ เจ็ดสิบสอง part สองนะครับอัปเดตในครั้งนี้ที่ที่อัปเดตมาผมบอกเลยว่าโอ้พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วอัปเดตครั้งนี้นะครับที่อัพเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีตัว unit เข้ามาแล้วก็เป็นตัว Toilet เข้ามานะครับเป็นบอสนั่นเองหลักๆเลยนะครับที่เขาอัพเข้ามาเลยนะครับจะมีตัว Astro Upgrade Titan Cameraman นะฮะเข้ามาเป็นให้ซื้อนะทุกคนนี่เป็น Exclusive Unit ตรงนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ราคาก็แพงอยู่นะถ้าเทียบกับตัว Drillman กับตัว Clockman นายก็ top form เหมือนกันโอเคก็ไปตำกันได้ครับทุกคนครับส่วนผมก็ตำมาแล้วฮะแล้วก็มีการอัปเดตอะไรมาหลายอย่างมากเลยฮะทุกคนครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอสเรื่อง e l a t ปรับ Performance เกมให้แบบว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็จะไปรีวิวกันนะครับกับตัว Astro Upgrade Titan Cameraman ระดับ Exclusive นะฮะเดี๋ยวเรามาดู damage หลักๆเขาก่อนเลยนะก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความเขาเป็น Exclusive เนี่ยเป็นตัวระดับแบบว่าพิเศษอะไรอย่างนี้นะฮะคือเขามีพลังแฝงแน่นอน damage นะครับในเลเวลหนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ up max นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย Burst Range เนี่ยก็คือเป็นการโจมตีหมู่นั่นเองนะฮะเขาโจมตีอยู่ที่ สิบ ตัวนะครับจนถึง ยี่สิบ up เต็มมี slowing เนี่ยนะทุกคน slow ของเขาเนี่ยเหมือนตอนแรกอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัพเต็มเลเวลสุดท้าย หกสิบ เปอร์นะคือเป็น slow ที่ที่ค่อนข้างแบบว่าเปอร์เซ็นต์สูงมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระยะในการโจมตีเนี่ยสามสิบนะครับอัพเต็ม หกสิบห้า นะ cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสองห้า วิอัพเต็ม ศูนย์จุดสอง ถือว่าเร็วมากนะครับถ้าผมเอาตัว boost ไปเนี่ยเร็วแน่นอน ดี พี เอส ของเขาเนี่ย สามพัน นะครับอัพเต็มคือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะใช้ได้เลยตัวนี้นะโอเค ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวที่ผ่านๆมาอ่ะ Toxic เป็นตัวพิษใช่ไหมตีเป็น space สี่หมื่นห้าพัน อันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมรู้สึกว่าผมจะให้น้องไปแล้วนะฮะโอเคไปดูรีวิวกันเลยนะครับผมจะไปในโหมดของ e l a t แล้วกันนะครับมาครับทุกคนครับผมพร้อมวางเลยฮะเขาวางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับนี่อู้มีสองวงเลยเหรอนี่ฮะอู้ทุกคนดูขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงไหนไหนเสียงโจมตีอ่ะเฮ้ยไอ้กรีนทำไมผมเอากรีนออกก่อนได้ไหม <laughs> โอเคเอากรีนออกก่อนกรีนมันเกะกะมากตอนนี้ดูฮะทุกคนครับอ๋อนี่ไงเป็นเสียงเออเดี๋ยวนะมันเสียงระเบิดอย่างอะไรเนี่ยเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวดูเขาโจมตีนะฮะทุกคนครับมา วงแรกอ๋อนี่ไงเขาเหมือนโยนระเบิดลูกไฟออกไปอย่างนี้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้แหละในเลเวลหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับระยะที่ สามสิบ cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสองห้า ส่วน Toilet Slow เนี่ยคือยังไม่มีนะอ่ะโอเคประมาณนี้รัศมีระเบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบ นะฮะทุกคนครับต่อไปเลเวลสองนะครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย ในการอัปเกรดนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอ่ามี jetpack เพิ่มมานะครับนี่ ในเลเวลสองเนี่ยนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับระยะ สี่สิบ cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสอง Toilet Slow ยังไม่มีนะครับแล้วก็รัศมีของระเบิดเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง นะครับรัศมีระเบิดผมคิดว่านะครับก็คือง่ายๆเลยนะฮะคือถ้าเขาโจมตีไอตัวลูกไฟออกไปเนี่ยแล้วมี toilet อยู่ข้างๆเขาแบบว่า สิบสอง ตัวก็คือ สิบสอง ตัวนั้นโดนเลยนะฮะทุกคนครับ อืมประมาณนี้แหละอัปเกรดเป็นเลเวลสามนะครับทุกคนครับใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะมาฟึบเออโอ้ นี่ฮะทุกคนครับเลเซอร์ออกมาสองอันเลยโคตรเท่ดูฮะนี่นี่ครับเลเวลสามนะฮะ damage สองพันห้าร้อย นะครับระยะ สี่สิบห้า cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสอง นะครับ Toilet Slow ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยรัศมีการโจมตีของระเบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ ตัวเลยนะทุกคน โอ้อัพไปเป็นเลเวลสี่นะครับใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะมาอ่าโอ้โหวงใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะ damage เลเวลสี่นะครับ ห้าพันสามร้อย ระยะ ห้าสิบ cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสอง นะครับ Toilet Slow ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมระยะระเบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ สิบห้า ตัวนั่นเองนะโอเคอัพไปเลเวลห้า หนึ่งหมื่น นะครับมานี่เฮ้ยยังไม่เต็มอีกเหรอทุกคนเฮ้ยยังไม่เต็มอีกเหรอ damage เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะทุกคนระยะ ห้าสิบห้า cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสอง Toilet Slow ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมเชื่อว่าเวลหกเวลต่อไปคือเวล max แล้วเพราะว่ามันมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาตรงนี้ยังไม่ max สิ รู้สึกว่ามันจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะรัศมีระเบิด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสิบตัวนะครับลดไปนะโอเคอัพเลยไหมอัพเลยแล้วกันนะอยากเห็นอ่ะเฮ้ยโอเค max แล้วนะฮะ นี่ เฮ้ยตอนแรกมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอเกมน่าจะทำมาผิดหรือเปล่าอ่ะทุกคนครับเลเวล max นะครับเลเวลหกนะครับ damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ระยะ หกสิบห้า นะฮะ cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสอง Toilet Slow นะฮะทุกคน หกสิบเปอร์โคตรเยอะแล้วก็ระยะรัศมีระเบิด ยี่สิบ ตัวโคตรตึงคู่ดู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 เฮ้ยนี่เฮ้ยยังโหดโอ้โหทุกคนแล้วมัน slow มากมัน slow มากผมบอกเลย slow มากตอนนี้คือวางเขาตัวเดียวนะฮะเอาลงเลยอ่ะอ๋อนี่คือวง slow ฮะทุกคนครับนี่คือวง slow วงตรงกลางส่วนวงตรงนี้คือวงเลเซอร์ ดูนะ อ่ะเห็นไหมพอเดินเข้ามาในวงตรงนี้ปั๊บคือเลเซอร์เฮ้ยทุกคนคือมัน slow มากเลยนะผมบอกเลย นะมาเดี๋ยวผมจะมาวางเขาแบบเถื่อนๆเลยแล้วกันนะฮะเอาเหมือนแบบที่ผมไปลงเล่นเลยแล้วกันนะฮะ นี่บูธอยู่ตรงนี้ดูฮะ ฮู้ทุกคนดูสิ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก โคตรตึง โอ้โห นี่ถ้าผมเอา Leprechaun มาเนี่ยคือตึงกว่านี้อีกนะ โอ้โหดู ผมเปิด auto skip แบบรัวๆเลยนะตอนเนี้ย โอ้โหดูฮะมัน slow มาก โอ้โหดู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  อือหือ toilet slow มากฮะ เดี๋ยวนะขออนุญาตวางตัว stun บ้าง นี่ต่อตันต้องมา stun ด้วย มา ดู แล้ว stun รัวๆ โอ้โห ดู อือหือรู้สึกโอ้ยผมชอบตัวนี้นะ เฮ้ย ตัวนี้มันเกรียนมากอะทุกคน นี่ มา วางแบบรัวๆไปเลย หามุมก่อน นี่ อัพไปเลยฮะ โอ้โห ดูดูดู ตันรัวๆฮะ นี่ดูฮะ นี่ฮะ เขาโจมตีแบบเหมือนแบบ เอ โอ อี อ่ะทุกคน แต่เป็น เอ โอ อี แบบระยะวงของเขาอ่ะ ระยะระเบิดอ่ะ เฮ้ย ใช้ได้นะ นี่ มา ตันฮะ แล้วก็เดี๋ยวอัพเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ อัพให้เต็มให้หมดเลยนะฮะ มาดูกันว่าผม auto skip เนี่ยจะไปถึง wave ไหนนะฮะทุกคนครับ
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. I've got scars, put up my guard. I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. Yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, cause it is just me. And nothing is new, no, I'm not lucky.
I work my ass off, so I'll be some. You either pick your side.
โอ้โหทุกคน ครับตอนนี้เราอยู่ wave ร้อยสี่เราน่าจะแพ้ wave นี้นะ นี่ อันนี้คือผมมารีวิวตัวนะ แล้วแบบติดลมมาก โอเค ข้อสนุกผมบอกเลย เพลินมากนะฮะนี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคนกับ Astro Upgrade Titan Camera ระดับ Exclusive โคตรดี ผมบอกเลยว่าน้องๆต้องไปลองเล่นเองนะ คือมันดีมากๆ คือผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยอะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้า